จุดนี้นะครับ กดขึ้น ที่มันลงมาหา trendline นะครับ แต่อาจจะได้ราคาต่ำไปนิดนึงนะครับเพราะไม่ได้ตีเส้นไป ที่จริงเนี่ยต้องให้มันมาชนเส้นอย่างนี้ก่อน ชนเส้นตรงนี้กันนะครับ ชนแนวรับด้วย ตรงนี้เขากดขึ้นตรงนี้จะได้ราคาที่ดีกว่าจะปลอดภัยกว่านะครับ นี่ถ้ากดตรงนี้เนี่ยโอกาสเสี่ยงสูงหน่อย กดไวไปนิดนึงนะครับ แต่ยังโชคดีที่กราฟดีดขึ้นนะครับ ก็ปรับเส้นตามไป อันนี้มันทะลุแนวต้านไปแล้วนะครับ คอยมันย่อลงมาหา ชนแนวรับใหม่ ค่อยกดขึ้นนะครับ แต่กราฟยังมีแรงกดลงอยู่นะครับ เพราะข้างบนนี้ มันเริ่มถึง น่าจะถึงโซนของแรงขายแล้วนะครับ ดูจากแรงที่กราฟมันกดลงมานะครับ อันนี้ออเดอร์นี้ก็จะเสี่ยงหน่อย เนี่ยถ้ามันย่อขึ้นไปมันน่าจะมาถึงตรงนี้อีกนะครับ ตรงยอดที่มันเคยขึ้นมาถึงนะครับ ถ้ามันไม่ผ่านอย่างนี้ออเดอร์ถัดไปเราจะกดลงนะครับ ถ้าอย่างนี้ เราไม่ควรตามขึ้นแล้วนะครับคอยหาจังหวะที่จะกดลงดีกว่า ถ้าจะกดขึ้นอีกทีก็คือต้องให้มันลงมาถึงเส้น trendline ข้างล่างตัวนี้เลยนะครับ เนี่ยอย่างนี้คอยมันขึ้นไปชนเทรน ชนแนวต้านข้างบนนะครับชนแนวต้านแล้วค่อยกดลงได้ นั่นนี้จังหวะเวลาไม่ได้นะครับก็เลยยังไม่ได้กด เนี่ยถ้าเวลาได้มันก็กดลงตรงนี้แหละชน แนวต้านพอดีเราก็กดลงตรงนี้เลยนะครับ ถ้าลงมามันก็จะลงมาหาแนวรับข้างล่างตัวนี้เลยนะครับ แนวรับข้างล่างตัวนี้ เราก็มี trendline ตัวนี้ประกอบอยู่ด้วยครับ จะดูแล้วมันขึ้นไปชันมันไม่น่าจะขึ้นต่อได้นะครับ มันน่าจะต้องลงแล้วล่ะครับ ถ้ามันลงมามันก็จะมี แนวรับใกล้ๆตรงนี้ก็ได้ครับถ้ามันไม่ผ่านนะครับ ถ้ามันผ่านก็จะมาหาแนวรับข้างล่างตัวนี้อีกทีนึง เราก็ไล่แนวรับถัดไปนะครับ มีจุดนี้ด้วยนะครับ เราก็ไล่มาเป็นลำดับลำดับไป อยู่ที่ว่ามันจะผ่านจุดไหนออกมา เนี่ยครับลงมาถึง แนวตัวนี้แล้วนะครับ จริงๆถ้าเราจะกดขึ้นนะขอให้มันลงมาถึงเนี่ย ถึงแนวรับนี้ก่อนจะดีกว่าครับ จุดนี้เรากดขึ้นตรงนี้เนี่ย มันยังลงมาไม่ถึงแนวรับดีครับโอกาสที่เราจะเสียมีสูงมากครับ เนี่ยมันลงมาทดสอบแนวรับนี้แล้ว เนี่ยถ้ามันลงมาชนเส้น trendline ที่เราตีไว้ด้วยเรากดขึ้นตรงนี้ มันยังจะปลอดภัยกว่านะครับตรงนี้ก็คือเสี่ยงแล้วนะครับ เนี่ยมาในเราก็แพ้ไปครับ มันชนแล้วมันก็เด้งขึ้นไปนะแล้วมันขึ้นไปแล้วมันมีแรงลงกดลงมาอยู่ตรงนี้ มันทะลุ trendline ลงมาด้วยนะครับขอให้มันย่อตัวขึ้นไปแล้วค่อยกดลง นี่เราก็ปรับมุมมอง ตีเป็น trendline ขาลงไว้ด้วยนะครับ จุดนี้เราก็ตี trendline ลงมานะตีกรอบ ของราคาลงมาไว้อย่างนี้ก็ได้นะครับ เราจะได้รู้ ว่ากราฟจะวิ่งไปถึงจุดไหนจุดไหนครับ ต่อไปเราก็ น่าจะลงต่อนะครับมีแนวรับอยู่ข้างล่างตัวนี้อีกทีหนึ่ง เราก็ไล่ลงมาตามแนวรับ จุดนี้มันทำไซด์เวย์อยู่นะครับยังไม่ลงนะครับ จุดนี้ ถ้ามันทะลุ แนวรับลงมาแล้วเราก็กดลงตาม จุดนี้ที่กดลงนะครับ พอดูจาก ทะลุ กรอบไซด์เวย์เล็กๆตรงนี้ครับ ลงมา หาแนวรับข้างล่างนะครับ นี่พยายามปรับราคาขึ้นไปนะครับ ถ้าเรากดระหว่างแนวอย่างนี้ครับ มันก็มีความเสี่ยงสูงเหมือนกันครับโอกาสที่เราจะเสียมันก็มีเยอะนะครับ จริงถ้าเราเล่นกับใกล้กับ แนวรับเลยเลยว่าใกล้กับเส้น trendline เนี่ย มันจะได้ราคาที่ดีกว่านะครับ อันนี้มันทะลุแนวรับลงมาแล้วนะครับขอให้มันย่อตัวขึ้นไป อันนี้ผมกดขึ้นเลยนะครับ กดขึ้นดูจากแนวตัวนี้ครับ แนวรับ ซ้ายมือตัวนี้ครับ แนวรับ ฝั่งซ้ายเนี่ยครับ จุดนี้ก็จะเป็นแนวรับใหญ่อยู่นะครับ แล้วก็มันลงมาห่าง trendline มากแล้วนะครับมันจะ ต้องปรับตัวขึ้นไปหา trendline ข้างบนนะครับ นะครับ